ยญที่เป็นพระราชโอรสที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยนะฮะจะเขียนว่าพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์นะฮะ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยแม่พิมพ์ก็จะมีบล็อกเดียวนะฮะ ส่วนด้านหลังเนี่ย ก็จะแยกเป็น2บล็อกคือเป็นพิมพ์ พระขันเต็มกับพระขันขาดจุดสังเกตก็คือตรงพิมพ์พระขันขาดเนี่ย จะเป็นร่องลึกเป็นรอยต่อไม่ได้เป็นเกิดจากการหล่อเป็นเกิดการมาแต่ง พิมพ์ทีหลัง รวมทั้งในล้อก็จะเป็นรอยต่อซี่ลูกกรงของราชรถนะก็จะเป็นรอยต่อเกิดจากการหล่อเป็นเกิดการมาแต่ง พิมพ์ทีหลัง เกิดจากการหล่อเป็นเกิดการมาแต่ง พิมพ์ทีหลัง เกิดจากการหล่อเป็นเกิดการมาแต่ง พิมพ์ทีหลัง เกิดจากการหล่อเป็นเกิดการมาแต่ง พิมพ์ทีหลัง เกิดจากการหล่อเป็นเกิดการมาแต่ง พิมพ์ทีหลัง